ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ สิบแปด เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง ผ่านทางพระองค์เรามีชัยเสมอ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบเอ็ด และอาสาร้องทูลต่อพระยาเวห์ พระเจ้าของพระองค์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยพวกข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งพระองค์ พวกข้าพระองค์มาต่อสู้กับชนหมู่ใหญ่นี้ในพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขออย่าทรงให้มนุษย์ชนะพระองค์ พี่น้องคะ มีเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับสงครามในสมัยของอาสา กษัตริย์แห่งยูดาห์ พระคัมภีร์บอกเราในสองพงศาวดารบทที่ สิบสี่ ข้อที่ เก้า ว่า เสรา ชาวเอธิโอเปีย ยกทัพมาโจมตียูดาห์ด้วยกองทัพหนึ่งล้านคน และรถรบสามร้อยคัน นั่นเป็นกองกำลังที่ล้นหลาม แต่อาสาไม่ได้กลัว แต่กลับออกไปเผชิญหน้ากับพวกเขา โดยจัดทัพในหุบเขาเซฟาธาที่เมืองมาเรชา จากนั้นอาสาก็ทำบางอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจ เขาร้องขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา แม้ว่าจะมีคนจำนวนน้อยกว่ามาก แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องการการอัศจรรย์และความไว้วางใจของเขาอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาตระหนักว่าจำนวนคนไม่มีความหมายสำหรับพระเจ้า ความมั่นใจของเขาอยู่ที่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขากล่าวว่า ในพระนามของพระองค์เราไปต่อสู้กับฝูงชนนี้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา อย่าให้มนุษย์เอาชนะพระองค์ได้ ช่างเป็นความเชื่อที่กล้าหาญจริงๆ อาสาเข้าใจว่าชีวิตถูกควบคุมจากมิติฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงมองข้ามข้อได้เปรียบทางกายภาพของศัตรู และมองว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ช่วยของเขา นี่คือทัศนคติที่คุณต้องมีตลอดเวลา ไม่ว่าศัตรูจะต่อต้านอย่างไร มีพลัง อิทธิพล หรือความชั่วร้ายเพียงใด พระองค์ผู้ที่อยู่ในคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าซาตานและพวกพ้องของมันรวมกัน พวกเขาอาจดูน่าเกรงขาม แต่พวกเขาอ่อนแอ และคุณเข้มแข็ง คำพูดของพวกเขาว่างเปล่า แต่คำพูดของคุณเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจจากพระเจ้า พี่น้องคะ ผลลัพธ์ของคำอธิษฐานของอาสาเป็นสิ่งที่พิเศษมาก พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าจึงทรงโจมตีชาวคูธต่อหน้าอาสาและยูดาห์ แล้วชาวคูธก็หลบหนี สองพงศาวดารบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสอง พวกเขาหนีไป แม้ว่าจะมีจำนวนมากมาย แต่อาสาและพวกของเขาก็ไล่ตามพวกเขาไปจนถึงเกรา และทำลายพวกเขาจนสิ้นซาก พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเขาไม่สามารถฟื้นคืนตัวได้ เพราะพวกเขาถูกทำลายต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และกองทัพของพระองค์ อาสาและชาวยูดาห์ได้นำของที่ปล้นมาได้มากมาย สองพงศาวดารบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสาม ชัยชนะนั้นสมบูรณ์ อ่านสองพงศาวดารบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า ความกลัวพระเจ้าตกอยู่เหนือศัตรูของพวกเขา และยูดาห์ก็เจริญรุ่งเรือง พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อคุณเผชิญกับความท้าทาย อย่าหวั่นไหว จงมุ่งความสนใจไปที่พระองค์ พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือของคุณ และผ่านทางพระองค์ คุณจะเอาชนะได้เสมอ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระองค์ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ และชัยชนะของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ ด้วยการเป่าประกาศพระคำของพระองค์ โดยรู้ว่า ฤทธิ์อำนาจทั้งหมดเป็นของพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะ ในพระคริสต์เสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์